แล้วเดี๋ยวนี้ผัวข่อยนั่นน่ะเข้าบ้านไปโทรศัพท์ก็บ่ได้เอามา
ไก่ไปดูนี่
อื้อบ่น่าบอก
เป็นหลาย
ไพ่มีแต่โตกัน
สองสี่หกเจ็ดจ้ะ
ๆครบบ่
ครบแล้วจ้า
โง่มาทางนี้บ่ล่ะ
คือบ่หงาย
เอออีสอง
หงายให้หน่อย
โอ
เนี่ยนะโอ้้
ของแท้
ไปหยังล่ะ
ของแท้ของแท้
มันมีตัวตีพัน
ไปสองจ้า
คือมาไว้เถอะคะ
มันมีหมู่
ไข่ตานี่สมาบ่งามแท้
อือโอ้ย ตีไปบังหันตัว เอา
ขอแกล้งได้บ่นี่ แกล้งด่างได้บ่
แล้วแต่สิเฮ็ด
ไข่ตานี่แหม
สมบ่แม่น
เอ้ยเนาะ
แล้วแต่สิเฮ็ดตามสบาย
ไปสี่จ้า
แกล้งไสก็แกล้ง แกล้งให้มันถึกหม้อง
มันก็บ่งามเนาะไผอิหยังน้อเนาะโอ้ย ขอคิดนะเจ็ดโตเจ็ดอย่างนี่แหม
อืม
เกิดซะเหอะเห็นแก่เงิน
ตัวละพัน
ฟ้ามันเกียบไปดินี่เกียบตีดำมี่ให้
ไม่อยากเกิดเลย
ไปจ้ะ
อืมสองออกแล้วไว้เลยบ่
แม่นจ้า
นี่คือกันล่ะ
สองกับจั่วได้น้ำกลนเนาะ
อื
เสียได้ที่ทำบ่เกิด
ม
อืมจั่วได้น้ำกลนบ่ทันเพิ่นจ้อย
เอ้ย จั่วได้ไปเรื่อยเปื่อยแท้ตีฝากอะนะ ให้เต็มมือหมด
อืมจะโดนหลายเรื่องง่วงนอนทั้งเสียตังค์นี่เด่น โอ้ยมันไปว่าเขาอยู่กับพ่อแห้งแล้ว
จั่วก็บ่เข้า
เออ กระเทินแล้วสิไปตัวใดละบาดนี้ตีงูเขาอือฮึ
ตีไม่ให้เกิดหน่อยเด้อ
นอกจ้า
เอา
แม่ม
หามึงเอ้ยกู
ออกไว้แท้
มันมันมันเสียจากบาทละนี่จ้าอมหัวตูนี่
หาแปดอยู่เนาะ
อ้าว อมหัวตัว
ไฟมันว่าเข้ากันไหมจ้า
ขาละสองพันล่ะ
ค่าละสองพันบ่จ้า หัวโตจ้า
ของข่อยสามพันข่อยได้อีตัวน้ำ
ได้ใจตัวจ้าว่าได้เกิดกับสามพันมีอย่างบ่จ้าทักนั้น
บ่จ้ะบ่มีธรรมดา
เสียหน่อย
ทางนี้ก็บ่ได้เกิดคือกัน
เสียหนึ่งเป็นสองสอมหนึ่ง
บ่ได้ไพ่บ่ไพ่กำลังมึงนี่
จ้า
สามพันบ่